ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณตาไสวค่ะ ค่ะคุณตาไสวนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นปูยางพานเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอา กบมาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่ากบนั้นมีแต่ปิงค่ะ กบสามตัว กะมีปิงสามตัวแต่ว่า กะมากัดปากกบค่ะ ค่ะความฝันของคุณตาไสวสิเป็นจังไดเพื่อจะให้แนวทางเขาจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาไสวพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาไสวค่ะ
สวัสดีครั บ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณตาไสวค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณตาไสวค่ะท่านผู้ชม คุณตาไสวนี่ ตั้งแต่เลขออกเนาะคุณตาเนาะบ่ทันฝันจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ
อืม
เพิ่งฝันค่ะท่านผู้ชม
อ้อมฝันคืน
ค่ะ เป็นจั่งใดคุณตาฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ก็ยังว่า ฝันว่าไปใช้ดูนี่ไปอยู่ในเฮือนเขาหาบ่มีคนดอกอยู่นะหัน เจ้าของขึ้นไปนั่งข้าวหนึ่ง พอดีปู่เพิ่นก็มา โอ้ยวันนี้น้อยจะพอกันเพิ่นว่า ปู่น่ะเพิ่นเว้า โอ้ยแม่นอีหลีแล้วว่า ขึ้นมาขึ้นมาขน้อยตัวว่าขึ้นมามาฮอด มานั่งอยู่ ข้าวหนึ่งเพิ่นก็จก อันนั้นเอากบนั่นออกมาเพิ่นเอามาจักใดมาจะใช้ได้ล่ะกบ
ปูนั่นว่าขาวกบมา
เออ กบสามโตเพิ่นเอามาให้นะ แต่ว่า ในปากกบนั่น คอยเลี้ยวเบิ่งห้วย อิหยังจะกบอิหยังจะไปกินปีก ตัวใดก็จับจับจับหมดสูตรทั้งสามนะ
ปิง
ปีก อยู่ในกบนั่น
ปิง
อยู่ในปากกบ
เออ
เหมือนกบคาบปิงไว้จั่งซี้บ่คุณตา
เอาเอาเพิ่นว่า เออ
อ๋อ
เอาเอาเพิ่นว่าข้อยก็เอาไปขังไว้กดว่าจักขังจะใส่กูจักหยังดอก บาดนี้ก็เลยออกมาหาเพิ่นออกมามานั่งข้างหนึ่งโอ้ย สิไปได้ไดนี่เพิ่นว่าว้ายไปก็ไปตัวว่า ว่านี่จะมาพ้อกันตัวเพิ่นก็ลงเฮือน ย่างยิดยิดยิด คอยนั่นบาดนี้คอยว่าสิไปนำก้นเพิ่น ว่าสิไปนำก้นเพิ่นบ้าบ่ไปดอกหาหมู่เพิ่นอยู่พุ่นหลายคน ตัวก็เลยคอยนั่น แซ่ลงไปนำทางตัวนั้นไปพ้อห้องเลาะห้องขึ้นไป ไปฮอด นกอันนั้นมันฮ้องจัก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 อิหยังคือฮ้องดังแต่ว่า บาดนี้ มันฮ้องอิหยังเอ่ยงูว่าสิกินมันวะ
อืม
ข้อยก็เลยบุกเข้าไปบาดมันเป็นป้ายไม้ กากสากอยู่ในหันน่ะ
ค่ะ
บุกขึ้นไปเบิ่งแล้ว โอ้ยเขาก็แม่นดอกเพิ่นหวงหั่งเพิ่นนี่ดอกว่า ลูกนกอยู่ในหั่งนั่นสี่โต ลูกมันนั่น บ่ทันปลงขนได้ยัง เกี่ยงบ่ลอนมาแล่นอยู่
ค่ะ
บ้าว่าจะไปเอามา อย่ามาเลี้ยงบ่เอาดอกเหลือต้นมันว่า ก็เลยหันหน้ากลับก็เลยหูเมื่อ
เป็นนกหยังคุณตา
จักนกอีหยังดูนี่แต่ว่าลูกมันเฮาบ่ตีนนี่ล่ะ
อืม
แม่เพิ่นก็อยู่แม่นบ่คะ
แม่มันก็บินบินมันไปจับกรงไม้มันก็ฮ้องมันฮ้องอีหยังล่ะวะเลยบุกเข้าไปเบิ่ง
ค่ะ
อืม
ว่า
กบนี่คุณตาขังไว้เรือนบ่
เออ
เรือนไผคุณตา
มันบ่ฮู้ก็เฮือนไผเฮือนมุงหญ้าดอกเฮือนมุงหญ้าแอบผ้าแต่ต้อง
อื
เฮือนนั่นเฮือนแต่โบราณนั่นล่ะ
ม ค่ะ
ค่ะ
อัน
ละ
ย่างขึ้นไป
อันมาปูนี่เป็นครูบาเด้เนาะ
เออ
คุณตาเนาะ
ครูบาแหล้วน่ะ
อืมค่ะ
โอ้ยปานนี้เนาะจะมาพ้อกันเพิ่นว่าเพิ่
พระ
เป็น
นแล้วเพิ่นถ่วงข่อยก่อนบัด
ค่ะเพิ่นเป็นพระสงฆ์นี่พระสงฆ์นี่รู้จักเพิ่นบ่ เป็นปู่ที่นับถือจั่งซี้บ่คุณตา
ก็บ่ค่อยฮู้เด้เพิ่นหังเว้านะ
เพิ่นเว้าคือ
อืม
อืม
จักลุงนี่บ่
เออคือจักควมกันคือจักกันนี่
เป็นคือจั่งคนคุ้นเคยกันจั่งซี้เนาะ
โตก็เลยอันนี้ไปเว้าไปอันนี้เรื่อยๆนะก็เลยว่าปะ
ค่ะ
เออก็ดีแล้วว่ามาพ้อกัน
ตาม
มาฮอดมานั่งลงปั๊บแล้ว แล้วกบให้เพิ่นนะ อยู่ในถุงยามเพิ่น เอาออกมาแล้วว่า กบสามตัว มีแต่ตัวใหญ่แล้วล่ะ
อืม
ปิ้งน่ะก็มีแต่ปิ้งใหญ่ๆเด้จับห้านิ้วมือจับท้องจับปากจับท้องจับปากอยู่ห้วย
ค่ะ
จักโตลุงได้นับเบิ่งบ่
กบสามตัวยังว่า
อืมปิงนั่นแหม
ปิ้งก็สามตัวคือกัน
โอ้ปิงค่ะ
สู่โตหมดมีแต่ปิ้ง
ค่ะ
มีปลิงจับกบนั่น
อ่า
ปลิงตัวหนึ่งจับกบตัวหนึ่ง
อืม
อืมค่ะ
บัดนี้คุณตาสิให้แนวทางตัวใดคะ
แต่ของก็ว่าสิ บ่เอาดอกว่าบ่ คือขี้เดียดปิ้งกับปานนั้นก็เลยเอาจักไปไว้ไสแหล้ว
ค่ะ
อันหันเอาจากพระอยู่
พอดี อืม
ค่ะ
ค่ะบัดนี้
เอาจากพระอยู่
คุณตานี่สิให้แนวทางตัวเลขตัวใดคะ
โยมันอันนี้ก็ ปิ้ง ปิ้งก็เป็นอันนั้นแหล้ว
เท่าใดค่ะ
กบสามตัว
ค่ะ
กบมันก็เป็นเก้า
ค่ะ
938เป็นสันติ
938
เออ
บัดนี้ฝันเห็นพระจั่งซี้เดะค่ะคุณตา
ปิ้งมันก็เป็นแปดด้วย หึ
ฝันเห็นพระนี่คุณตาตามที่เคยฝันนี่มักสิเป็นตัวใด
เป็นแปด
เป็นแปด
เออ มักเป็นแปดพันเห็นปูนี่มันเป็นแปดโดน
ก็ส่ำว่าเป็นตัวเดียวกันคือเก่าเนาะเพิ่นมา
เออ
พระก็แปดกบก็เก้าสามก็สามคือเก่า
เออ สามกับสามคือเก่า
ค่ะปิ้งกระ
ค่ะ
ปิ้งกับสามโตคือ
แปด
ค่ะ
เก่า นั่นแหละจังหวะ
ก็เลยสิตีเป็น
โตนั้นอย่าเป็นเลขล่างเด้อ โตอันลูกนกอยู่ในห้างนั่น
ค่ะ
อืมตลกเนาะ
เออ จังไดก็เลขลางแน่นอน เพราะว่ามันได้ลงจากเฮือนไปแล้วก็ย่างไปพุ่น ย่างไปก็ไปหอดห้องของเลาะลำห้องขึ้นไป นกกระท่วงแซวอยู่โอ้ มันท่วงอีหยังอีหยังสิมาหามันตัวบุกเข้าไปแต่
อืม ค่ะ
ไปหอดป้ายใหม่ กูลงกิเลงอยู่หันเพิ่นไปเห็นห้างเพิ่นใน แคมกงใหม่นั่นล่ะกงใหม่ตัวมันคน
อืมค่ะ
ซองเบิ่งมีแต่ลูกกองอาญะอยู่สี่โต้เพิ่นบาดนี้
อืม
บัดนี้คุณตาสิตีเป็นตัวใดคะ ถ้าว่าตัวนี้เป็นตัวเลขล่าง
อยู่ห้างก็สิเป็น6 4 4 5 4 6 4 5โอ้4 6นี่ล่ะ บ่4 6ก็ คันตีว่าเป็นนกนกเป็น1 1 6นำตัวหนึ่งมีสองคู่
45 46กับ16
เออ
หรืออาจสิเป็น451จั่งซี้ก็ได้เนาะคุณตาเนาะ
ตัวนั้น
โอ้ตัวนั้นเอา
เอาเป็นเลขลางซะเพราะว่ามันเป็นไหเลขลางแล้วตัวนั้น
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
45 46
ว่าตัวนี้มันในพ่วงสามโตเลยนะ
16 ค่ะ
กบสามโตนี่ อยู่ใน ปากกบมีแต่ปีง
ค่ะ
เรียกว่า
938
เออ938นี่
ค่ะ
ตัดเอาเนาะคุณตาเนาะ
เออ ตัดเอาแล้วล่ะ
นกสี่ตัวนี่นกกะ114กะเป็นไปได้ล่างคุณตา
เออแล้วแต่
ค่ะ4114เนาะ
เออ แต่หนึ่งน่ะหนึ่งนั่นล่ะ
คันคุณตามัก ว่าล่างเพิ่นอยู่ล่างแม่นบ่
อืม
ค่ะห้างเพิ่นอยู่ตารางบ่
ห้างเพิ่นอยู่ต่ำ
ห้างเพิ่นอยู่ต่ำเนาะ
ก็เลยตีเป็นเลขล่างเนาะ
เพราะว่าเหล็กบนนี่มันสิอยู่นี่แหละ ปูอยู่ในเฮือนนี่แหละเจนี่
ค่ะ
ปูลงจากเฮือนไปแล้ว
ปูกับปิงนี่ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ
เออ
ค่ะ
น้ำป้อคือกัน
ค่ะ
ปิ้งก็ปิ้งสามโตกบก็สามโตน่าจับโตละโตละโตเลย
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอาเดให้เฮา เอาอยู่บ่แต่ว่าคือขี้เดียดกับปานนั้นน่าขี้เดียดปิ้ง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
อีหยังจังมีแต่ปิ้งหลายเสียตัว
ก็กัน18ไว้นำแน่เนาะพ
เออ
ระรูปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
นี่แหละก็มีแต่เท่านั้นแหละ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันที่
เออ
คุณตาให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะคุณตาเนาะ
เออบ่เป็นก็สิเป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันละเออ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาสวัยค่ะ
ไป
คุณตาสวัยนี่เพื่อนฝันค่ะฝันเห็นพระค่ะพระเอากบมาให้ค่ะ แต่ว่ากบกับสามตัวเนาะค่ะมีปิงจับอยู่ปากค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็938 9นี่ก็คือกบค่ะ สามก็คือสามตัวเนาะค่ะแปดนี่ก็เป็นพระค่ะ ก็เป็นพระเนาะค่ะ แต่ว่า45นี่ก็เพิ่นก็ฝันว่านกเนาะค่ะนกน้อยค่ะ 45 46ค่ะ16 14 กันไว้ 18 ค่ะ วันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 ก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมาน ลำลำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง ไปกับความฝันของคุณตาไสวค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ